สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ ยี่สิบสาม นะครับของเทคโนโลยีการเร่งปฏิกิริยา วันนี้เรายังอยู่ในบทที่ หก นะครับ ตัวเร่งปฏิกิริยาโลหะ หัวข้อคือโลหะก้อนนะครับทำไมจะต้องใช้เป็นโลหะก้อน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ โลหะก้อนเนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ถูกนำมาใช้ค่อนข้างจำกัดนะครับ เนื่องจากที่ครูเคยบอกเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจริงๆ ส่วนที่ใช้ในการเร่งปฏิกิริยาเนี่ยคือส่วนที่เป็นพื้นผิวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าอนุภาคของโลหะที่เราสนใจเนี่ยมันมีอนุภาคขนาดเล็กลง โอกาสที่จะทำปฏิกิริยาเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้มากกว่าสูงกว่า แล้วก็จะเป็นการลด ในเรื่องของงบประมาณสำหรับของตัวเร่งปฏิกิริยาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้อนุภาคขนาดใหญ่ๆเนี่ยจึงไม่ค่อยเป็นที่นิยม แต่ก็ยังจำเป็นอยู่นะครับจำเป็นตอนไหนก็คือจำเป็นตอนที่ใช้สำหรับการเกิดปฏิกิริยาในสภาวะที่รุนแรงนะครับ ก็คือใช้ที่ความดันสูงนะครับ คือจะต้องอัดแก๊สเข้าไปเพื่อให้เกิด absorption สูงๆขึ้นมานะครับ ซึ่งปฏิกิริยาที่ใช้ความดันสูง เช่นปฏิกิริยาการสังเคราะห์แอมโมเนียนะครับ ซึ่งครูเคยพูดตั้งแต่ในบทนำแล้วมั้งครับ ว่าจริงๆที่เราจะต้องพิจารณาก็คือทั้ง thermochemistry แล้วก็เป็น chemical kinetics นะครับ ซึ่งถ้าพิจารณาจาก thermochemistry เนี่ยไนโตรเจนบวกไฮโดรเจนเกิดไปเป็นแอมโมเนียเนี่ยความดันของแก๊สตอนเริ่มต้นเนี่ยจะสูงถูกไหมครับ แล้วก็หมายถึงจำนวนโมลนะครับจะสูง แล้วก็จำนวนโมลของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะต่ำ เพราะฉะนั้นถ้าเราอัดความดันปฏิกิริยาก็จะเคลื่อนไปทางข้างหน้าหรือไปทางขวาเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาก็จะต้องเกิดการ absorption สูงๆก็ต้องใช้ความดันสูงๆในการทำปฏิกิริยา เช่นเดียวกับปฏิกิริยา Fischer-Tropsch ครับ เดี๋ยวรายละเอียดของปฏิกิริยาเนี่ยครูจะพูดให้ฟังในตอนหลังนะครับ เพราะฉะนั้นโลหะก้อนแม้ไม่ได้รับความนิยมอยู่นะครับ แต่ยังมีความจำเป็นนะครับสำหรับการทำปฏิกิริยาในสภาวะที่รุนแรงนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของการสังเคราะห์ในกรณีศึกษาอันแรกนะครับ ก็คือการสังเคราะห์แอมโมเนียนะครับ ซึ่งจากการประเมิน thermochemistry แล้วนะครับ เราจะต้องทำยาที่อุณหภูมิต่ำและก็ความดันสูงนะครับ ลองไปทบทวนในบทที่หนึ่งดูนะครับ ซึ่งถ้าใช้ความดันต่ำมากๆเกินไปอ่ะพูดผิด ถ้าใช้อุณหภูมิต่ำมากๆเกินไปปฏิกิริยาเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไม่มี collision ไม่มีการ activate ให้เกิดการดูดซับ ไม่ให้เกิดการชนกัน เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาก็เกิดได้น้อยเกิดได้ต่ำ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิจากที่ควรจะเป็น หนึ่งร้อย สองร้อย แล้วเกิดผลิตภัณฑ์มากก็อาจจะต้องขึ้นไปถึง สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ แต่ความดันสูงแน่ๆเพื่อให้เกิดการ absorption นะครับ ลองเขียนสมการก่อนเลยนะครับ ไนโตรเจนบวกไฮโดรเจนเกิดไปเป็นแอมโมเนียนะครับ ปฏิกิริยานี้ใช้ไอออนหรือเหล็กเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ อันนี้คือเขาให้เกิดแอมโมเนียจำนวน หนึ่ง โมลนะครับ ก็เริ่มต้นก็คือใช้ไนโตรเจนครึ่งโมลทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจน หนึ่งจุดห้า โมลนะครับ ตัวนี้ก็คือหมายถึงอยู่ในสภาวะแก๊สนะครับ จากนั้นก็คืออุณหภูมิ พลังงานก็จะต่ำลงเพราะเกิดการ chemisorption นะครับ ไนโตรเจนโมเลกุลเกิดไปเป็นไนโตรเจนที่เกิดการดูดซับนะครับ แล้วก็กลายไปเป็นไนโตรเจนอะตอมที่ถูกดูดซับก็คือเกิดการ dissociation เห็นไหมครับ chemisorption ชัดเจนมากนะครับ สร้างคายคือสร้างพันธะระหว่าง โมเลกุลของไนโตรเจนกับพื้นผิวของตัวเร่งปฏิกิริยาโลหะนะครับ สร้างคายคายพลังงานออกมานะครับ เป็น chemisorption นะครับ เปลี่ยนจากไนโตรเจนโมเลกุลนะครับ เกิดไปเป็นไนโตรเจนอะตอมนะครับไฮโดรเจนก็เช่นกันครับ จากไฮโดรเจนโมเลกุลก็กลายเป็นไฮโดรเจนที่ถูก dissociate แล้วนะครับ แล้วก็แตกตัวเป็นไฮโดรเจนอะตอมถูกดูดซับอยู่บนพื้นผิว อันที่มีสัญลักษณ์เป็นตัวห้อยเป็น เอ ดี ก็คือ adsorption นะครับ แล้วไนโตรเจนอะตอมที่ถูกดูดซับอยู่บนพื้นผิว กับไฮโดรเจนอะตอมที่ถูกดูดซับอยู่บนพื้นผิว ก็มาทำปฏิกิริยากัน ลองกลับไปทบทวน กลไกการเกิดปฏิกิริยาที่พื้นผิวด้วยนะครับ แลงเมียฮินชิวูดนะครับ ไรดิวอีเล่นะครับ แบบ precursor mechanism สารที่ถูก adsorb กับสารที่ถูก adsorb ทำปฏิกิริยากันแบบนี้เป็นกลไกแบบไหน แบบแลงเมียฮินเชลวูดไหม ลองไปทบทวนนะครับ ไฮโดรเจนตัวที่หนึ่งครับก็เริ่มทำปฏิกิริยา ไฮโดรเจนตัวที่สองก็เริ่มทำปฏิกิริยา ไฮโดรเจนตัวที่สามก็เริ่มทำปฏิกิริยานะครับ สุดท้ายได้แอมโมเนียที่ถูกดูดซับอยู่ และเกิดการคายซับหลุดกลายเป็นแอมโมเนียแก๊สออกไปนะครับ ปฏิกิริยาผลรวมนะครับ ตั้งแต่นี้เป็นปฏิกิริยาคายความร้อนนะครับจำนวน สี่สิบหก น่าจะเป็นกิโลจูล per โมลนะครับ ลองกลับไปดูนะครับว่าตัวเลขครู ถูกหรือผิดยังไงนะครับ แต่เห็นแต่ละ step แต่ละกลไกแต่ละขั้นตอนถูกไหมครับ ซึ่งแสดงค่าพลังงานแต่ละขั้นไว้ด้วยนะครับ ทันนะครับ ทวนใหม่นะครับทำไมเราต้องใช้โลหะก้อนนะครับ แม้ว่า surface area เขาจะต่ำแต่จำเป็นต้องใช้เพราะว่าปฏิกิริยาเกิดในสภาวะที่รุนแรงนะครับ ความดันสูงแค่ไหนลองกลับไปทบทวนในบทที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลไกนะครับไนโตรเจนในสภาวะแก๊สเกิดการดูดซับไนโตรเจนที่ถูกดูดซับที่เป็นโมเลกุลเกิด dissociate ก็คือการแตกพันธะออก chemisorption นะครับกลายไปเป็นไนโตรเจนอะตอมไฮโดรเจนในสภาวะแก๊สเกิดการดูดซับนะครับไฮโดรเจนที่ถูกดูดซับเกิดการ dissociate แตกพันธะออกกลายเป็นไฮโดรเจนอะตอมไนโตรเจนที่ถูกดูดซับไนโตรเจนอะตอมที่ถูกดูดซับไฮโดรเจนอะตอมที่ถูกดูดซับก็ทำปฏิกิริยากันทีละอะตอมทีละอะตอมทีละอะตอมจำนวนสามอะตอมของไฮโดรเจนนะครับเกิดเป็นแอมโมเนียที่ถูกดูดซับแอมโมเนียที่ถูกดูดซับก็คายซับ desorption กลายไปเป็นแอมโมเนียในสภาวะแก๊สแล้วก็ได้ตัวเร่งปฏิกิริยากลับคืนมาแล้วก็ทำปฏิกิริยาซ้ำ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 เป็น catalytic cycle นะครับ เมื่อทราบกลไกแล้วนะครับ มาดูสภาพพื้นผิวกันบ้างนะครับ อันนี้เขาทดลองดีครับ เขาก็มาดู surface chemistry ของเจ้าตัวเหล็กนะครับ ที่มีระนาบเป็นแบบ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ สอง หนึ่ง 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 ศูนย์ นะครับ แล้วดูว่า เราจะเห็นว่าสภาพพื้นผิวของอะตอมเนี่ยของไอออนเนี่ยของเหล็กเนี่ยเขาจัดเรียงไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ มี coordination number เป็น เจ็ด เป็น สี่ เป็น สี่ เป็น เจ็ด เป็น หก เป็นอะไรแบบนี้แตกต่างกันออกไป แล้วเขาก็มาดูประสิทธิภาพในการเร่งปฏิกิริยา นะครับ ดังกราฟรูปที่ หกจุดสี่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือสภาพพื้นผิวของเหล็กที่มีระนาบเป็นแบบ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ เห็นไหมครับ ให้แกน y ก็คือจำนวนโมลของแอมโมเนียที่แตกต่างกันณสภาวะการทำยาที่ สี่ร้อย องศาเซลเซียส ความดัน ยี่สิบ เอ ที เอ็ม บรรยากาศนะครับ แล้วก็อัตราส่วนของไฮโดรเจนต่อไนโตรเจนเป็น สามต่อหนึ่ง เห็นไหมครับปฏิกิริยานี้ทำสภาวะที่รุนแรงนะครับ คือใช้ความดันสูง แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะชี้ให้เห็นก็คือ การใช้ระนาบของเหล็กที่แตกต่างกัน ก็จะมีผลต่อประสิทธิภาพการเกิดแอมโมเนีย ผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการ เห็นไหมครับ งั้นได้ไอเดียอยู่นะครับสำหรับกรณีศึกษาอันนี้นะครับ ครูย้ำนะครับ ส่วนที่เป็นไฮไลท์ ตัวเร่งปฏิกิริยาไอออนที่มีระนาบ หนึ่ง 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 ซึ่งมี coordination เป็น เจ็ด เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า ทำไมครับ ไม่รู้พวกเราลองเขียนโมเลกุลของไนโตรเจนดูแล้วแปลกใจไหมนะครับ ไนโตรเจนถ้าเราเขียน เขียน สูตรโครงสร้างนะครับ ก็จะพบว่าไนโตรเจนอยู่หมู่ห้าเนาะก็จะเกิดพันธะกับไนโตรเจนอีกอะตอมหนึ่งด้วยพันธะสามเห็นไหมครับ แล้วก็มีคู่อิเล็กตรอนหนึ่งคู่นะครับอลองค้นดูก็ได้ เดี๋ยวใครยังไม่นึกนึกภาพออกนะครับไนโตรเจนโมเลกุล molecular geometry เห็นไหมครับ นี่นะครับที่ครูพูดถึงไนโตรเจนเกิดพันธะสามแล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหนึ่งคู่นะครับต่อหนึ่งอะตอมนะครับ นะครับพันธะสามเราเรียนมานะครับว่าเป็นพันธะที่แข็งแรงที่สุด แล้วทำไมแล้วทำไมเมื่อเกิดการดูดซับบนพื้นผิวของเหล็ก สามารถ dissociate พันธะสามเนี่ยของไนโตรเจนเนี่ยโมเลกุลเนี่ยเกิดไปเป็นไนโตรเจนอะตอมได้ นะครับเขาก็มีการอธิบายกันนะครับว่าพอการดูดซับเนี่ยมันดูดซับด้วยพันธะพายถูกไหมครับมีหนึ่ง sigma bond สอง pi bond ถูกไหมครับถ้าเราเขียน molecular orbital ได้นะครับ อิเล็กตรอนส่วนที่ ที่อยู่ในเหล็กนะครับแล้วอาจจะมีการโพแทสเซียมที่เป็นโปรโมเตอร์เข้าไปด้วยนี่นะครับเนี่ยก็จะทำการให้อิเล็กตรอนไปยัง pi star ถ้าเรา เคยคำนวณ molecular orbital ครูพิมพ์ซะหน่อยแล้วกัน molecular orbital ของไนโตรเจนเลยแล้วกันนะครับ นี่ ของนี้ของไนโตรเจนไหม อันนี้ไปลองทบทวนนะครับ อันนี้ซิกมา นะครับ อยู่ไหนล่ะ อ่า ลองที่เขาใส่ใส่กันนะครับ ครูไม่ได้อ่านรายละเอียดแต่ว่าพวกเราลองไปดูนะครับ ตัวอิเล็กตรอน คือไนโตรเจนก็จะมีอยู่มีเจ็ดอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ ถูกป่ะ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี สาม นะครับ แล้วก็เติมเข้าไป นะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง sigma bond สอง pi bond นะครับ แล้วก็ เเวลาเรามีการให้อิเล็กตรอนเมื่อเกิดการดูดซับนะครับ อิเล็กตรอนของเหล็กที่เกิดจากโพแทสเซียมนะครับ ก็จะให้ไปยัง pi star ซึ่ง pi star เนี่ยก็จะทำให้พันธะเนี่ยเกิดอ่อนอ่อนแอลงนะครับ กระบวนการแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกมันว่า back donation นะครับ คือการที่อิเล็กตรอนใน d orbital ถูกให้กลับไปยัง pi star นะครับ ก็ทำให้พันธะอ่อนแอลง และไนโตรเจนโมเลกุลที่เป็นพันธะสามก็เกิดการ dissociate กลายไปเป็นไนโตรเจนอะตอมได้ นะครับ เขาพบเพิ่มเติมครับว่าการเติมโพแทสเซียมเนี่ยที่เป็นโปรโมเตอร์เนี่ยสามารถคือเขาไม่ได้เร่งปฏิกิริยานะครับ แต่ส่งเสริมให้เกิดการดูดซับได้ดีขึ้นเนี่ยก็จะช่วยให้เกิดการ dissociate ของไนโตรเจนโมเลกุลเกิดเป็นเป็นไนโตรเจนอะตอมได้ แล้วเขาก็มีการทำแผนภาพพลังงานโดยใช้เลนาร์ดโจนส์เนี่ยในในการทำนะครับ ก็ในกรณีของ A เนี่ยก็คือเป็นไนโตรเจนบวกเหล็กเห็นไหมครับ พลังงานยังสูงอยู่นะครับ แต่ถ้ามีไนโตรเจนบวกเหล็ก แล้วมีการเติมโพแทสเซียมเข้าไปเนี่ยพลังงานก็จะลดต่ำลงนะครับ ก็คือ activation energy ลดต่ำลงก็เกิดปฏิกิริยาได้ง่ายขึ้นนะครับ เกิด dissociate ของไนโตรเจนโมเลกุลไปเป็นไนโตรเจนอะตอมได้ นะครับ ใคร เอ่อ ไม่เข้าใจเรื่อง molecular orbital ลองเข้าไปดูตรงนี้ดีกว่า นี่ นะครับ ที่ครูพูดถึง นะครับ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง นี่นะครับ เติมไปเรียบร้อยแล้วหักล้างกันจบนะครับ แล้วก็ สอง พี สาม นะครับ นี่ก็คือของไนโตรเจนหนึ่งอะตอม นี่คือของไนโตรเจนหนึ่งอะตอมนะครับ เติมไปซิกมาเติมไปใน pi star นะครับ เวลา bonding คำนวณก็ จำนวนอิเล็กตรอนใน bonding ลบด้วย anti bonding หารสองนะครับ ก็มี หก อยู่ใน bonding หารสองก็พันธะสามนะครับ แต่เวลามีตัวเร่งปฏิกิริยาเหล็ก อิเล็กตรอนจาก d orbital จากโปรโมเตอร์ของโพแทสเซียมนะครับ ให้ไปไปยัง pi star ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจำนวนอิเล็กตรอนใน anti bonding เพิ่มขึ้นพันธะเขาก็จะอ่อนแอลง ถูกไหมครับ นะครับ ลองนึกตามดูนะครับ แล้วก็ลองทบทวนเรื่อง molecular orbital ด้วยนะครับ สืบค้นได้นะครับ ลองสืบค้นดู เรามาดู case study อันที่สองนะครับ ก็คือปฏิกิริยา Fischer-Tropsch จริงๆปฏิกิริยา Fischer-Tropsch จริงๆเนี่ยเป็นปฏิกิริยาระหว่างคาร์บอนมอนกับไฮโดรเจนนะครับ เกิดเป็นเป็น long chain ไฮโดรคาร์บอนหรือ long long chain แอลกอฮอล์อัลดีไฮด์คีโตนคาร์บอกซิลิกนะครับ ซึ่งครูเคยครูเขียนตำราเล่มหนึ่งนะครับ ก็คือพวกตำราปิโตรเคมีนะครับ อันนี้ครูก็ ไปสืบค้นกลไกการเกิดปฏิกิริยาที่เขาโพสต์กันไว้นะครับ ว่ามีการดูดซับของคาร์บอนมอนอกไซด์บนโลหะ M นี่คือโลหะนะครับ คาร์บอนมอนก็พันธะสามเห็นไหมครับ ลองเขียนดูนะครับ พอ adsorption กับพันธะเปลี่ยนถูกไหมครับ เกิด chemisorption ไฮโดรเจนก็ถูกเติมเข้าไปนะครับ เกิดการ dehydration นะครับ จากคาร์บอนมอนคาร์บอนหนึ่งอะตอมถูกไหมครับ ก็ฟอร์มไปเป็นคาร์บอนที่มันยาวขึ้น สองอะตอมแล้วนะครับ คาร์บอนสองอะตอม เกิดการดูดซับ คาร์บอนมอนนะครับ เติมไฮโดรเจนเข้าไปเกิด dehydration ครูเรียก dehydration แล้วกันนะครับ กลายไปเป็นคาร์บอนสามอะตอม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เกิดวนแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็จะได้ long chain แอลกอฮอล์ออกมา หรือ long chain ไฮโดรคาร์บอน long chain อัลดีไฮด์คีโตน นะครับ นี่ก็คือกลไกแบบที่หนึ่ง มีกลไกแบบอื่นๆอีกนะครับ อันนี้เป็นกลไกแบบที่สอง อันนี้เกิดการ dissociate ไฮโดรเจนซะก่อนคาร์บอนมอนมานะครับ เติมไฮโดรเจนนะครับ เกิด dehydroxylation คาร์บอนจะยาวขึ้น ลองสืบค้นดูนะครับ มีกลไกหลายแบบเลย หรือลองไปหาหนังสือปิโตรเคมีของครู อันนี้เป็นกลไกแบบที่สาม นะครับ ลองไปสืบค้น reference สิบ กับ สิบสอง เดี๋ยวครูเปิดให้ดู สิบ นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง ลองไปดูนะครับ reference ก็กด pause แล้วก็ไปดูนะครับ อันนี้คือหนังสือปิโตรเคมีที่ครูเขียนนะครับ เป็นเอกสารคำสอนในวิชาเทคโนโลยีปิโตรเคมีนะครับ กลับมา Catalytic Chemistry ของเราดีกว่านะครับ ในกรณีศึกษาอันนี้เขาไม่ได้ทดสอบ Fischer-Tropsch อย่างเดียวนะครับ ก็คือเขามีการเตรียมสารประกอบที่เป็น long chain ที่มีแอมโมเนียเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับ ก็เป็นเอมีนเอไมด์อย่างเงี้ยนะครับ เป็นสารประกอบไนไตรนะครับ ก็โดยการเติมแอมโมเนียร่วมเข้าไปด้วยนะครับ มีอันนึงที่น่าสนใจครับ ก็คือวิธีการเตรียมตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ ซึ่งโดยปกติก็จะใช้ไอออนที่ละลายน้ำนะครับ เช่นเป็นเหล็กไนเตรตหรือว่าเหล็กซัลเฟต แล้วก็ทำตกตะกอนโดยการใช้เบสนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นไฮดรอกไซด์หรือเป็นคาร์บอเนต ซึ่งเมื่อเผาก็จะเกิดเป็นออกไซด์ขึ้นมานะครับ คาร์บอเนตก็เปลี่ยนเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก็จะเปลี่ยนฟอร์มง่าย ในในไนเตรตก็จะเปลี่ยนเป็นพวกไนโตรเจนออกไซด์ทั้งหลายแหละ ไนโตรเจนไดออกไซด์ ไนโตรเจนไตรออกไซด์นะครับ ไดไนโตรเจนออกไซด์ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเผาออกซิเจนเข้าไปนะครับนะครับ เผาในบรรยากาศนะครับ ก็จะได้เหล็กออกไซด์ออกมา และเราพูดถึงเราย้ำกันว่าตัวเร่งปฏิกิริยาที่เราพูดถึงเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาโลหะนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการ reduce ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราเตรียมตัวเร่งปฏิกิริยาที่เป็นโลหะเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเตรียมอยู่ในรูปของสารละลาย ตกตะกอนด้วยเบส เกิดไปเป็นเผานะครับ calcination ด้วยออกซิเจน เกิดไปเป็นออกไซด์ อาจจะต้องเพิ่มขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือจะต้อง reduce มัน ซึ่งอาจจะ reduce ด้วยสารประกอบไฮโดรคาร์บอน reduce ด้วยไฮโดรเจน reduce reduce ด้วยคาร์บอนมอนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น reducing atmosphere ได้นะครับ ซึ่งโดยปกติก็คือใช้ไฮโดรเจนนั่นแหละนะครับ อันนี้ตัวเร่งปฏิกิริยาสุดท้ายก็นำมา reduce นะครับ ที่อุณหภูมิเท่านี้เวลาเท่านี้นะครับ ในบรรยากาศของไฮโดรเจน นะครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็รายละเอียดดูเพิ่มเติมเองนะครับ กรณีนี้ก็คือไม่ได้ใส่แอมโมเนีย งั้นสารประกอบที่เป็นไนโตรเจนเป็นส่วนประกอบ พวกเอมีน ไนไตรเอไมด์ก็ไม่เกิด อันนี้คือใส่แอมโมเนียเข้าไปนะครับจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตร ก็จะเกิดทั้งที่เป็นสารประกอบ oxygenate นะครับ แล้วก็พวกที่มีแอมโมเนียเป็นส่วนประกอบเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ก็ กรณีศึกษานี้แสดงให้เห็นว่าเหล็กนะครับสามารถเร่งปฏิกิริยาเหล็กโลหะได้นะครับ สามารถเร่งปฏิกิริยา Fischer-Tropsch ได้ แล้วก็ประยุกต์ Fischer-Tropsch ในการสังเคราะห์สารประกอบที่เป็นแอมโมเนียสารประกอบที่เป็นไนโตรเจนเป็นส่วนประกอบได้นะครับ พวกเอมีนไนไตรเอไมด์นะครับ กลไกการเกิดปฏิกิริยาเขาก็ propose ไว้อย่างนี้นะครับแอมโมเนียดูดซับเห็นไหมครับ เกิดการ dissociate กลายเป็นหมู่คล้ายๆเหมือนอะมิโนบนพื้นผิว แล้วก็ทำปฏิกิริยาได้สารประกอบอะมิโนนะครับ ได้สารประกอบ เอมีนนะครับ ได้สารประกอบเอไมด์นะครับ มาดูกรณีศึกษาอันสุดท้ายครับสำหรับการสังเคราะห์ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จากแก๊สไฮโดรเจนแล้วก็ออกซิเจน เขียนสมการก่อนเลยนะครับไฮโดรเจนบวกออกซิเจนกลายเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ เอช สอง โอ สอง นะครับเขาก็ใช้พาลาเดียมเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ ก็ถ้าเป็น polycrystalline หรือ crystalline surface เนี่ยก็คือพาลาเดียมที่ มีระนาบหลายระนาบถูกถูกอัดผสมกันนะครับ แบบ pellet เนี่ยนะครับก็ กระจายตัวอยู่บนวัสดุรองรับอลูมินา ส่วนถ้าเป็นพาลาเดียม หนึ่งศูนย์ศูนย์ ก็คือมีการเลือกระนาบนะครับ สังเคราะห์ให้มีระนาบ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เยอะนะครับ ก็จะสังเกตเห็น concentration ของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยแตกต่างกัน ในกรณีที่เป็น pellet หรือเป็น polycrystalline เนี่ยเปอร์เซ็นต์หรือความเข้มข้นของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยก็จะมีค่าใกล้เคียงกัน แต่ถ้ามีระนาบที่จำเพาะเจาะจงแบบพาลาเดียม หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็จะให้ความเข้มข้นของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์สูงกว่านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างซึ่งแสดงให้เห็นว่าระนาบหรือว่า plane ของพื้นผิวของตัวเร่งปฏิกิริยามีผลต่อประสิทธิภาพการเร่งปฏิกิริยา นะครับ เห็นไหมครับเมื่อใช้พาลาเดียมระนาบเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ ให้ประสิทธิภาพการเร่งปฏิกิริยาสูงขึ้น นะครับ งานวิจัยนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ย้ำอีกนิดนึงนะครับว่าโลหะก้อนนะครับ ซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาโลหะเนี่ยพื้นผิวต่ำแต่ว่าถูกนำมาใช้สำหรับการเร่งปฏิกิริยาในกรณีที่ทำปฏิกิริยาในสภาวะที่รุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ความดันสูง นะครับ งั้น เนื้อหาของ บทที่ หก ตัวเร่งปฏิกิริยาโลหะ หัวข้อ หกจุดสอง โลหะก้อน ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ นักศึกษาอย่าลืมทบทวนความรู้เพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของการ absorption และก็เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ จะได้ทำความเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ พูดถึง molecular orbital อาจจะกลับไปดู Gen Chem นิดนึง เคมีทั่วไป เคมีพื้นฐานนะครับ พูดถึงทฤษฎี molecular orbital นะครับ พูดถึงเรื่องการ back donation อาจจะต้องไปดูใน inorganic นิดนึงนะครับ ว่า back back donation เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ พูดถึงเรื่องโปรโมเตอร์นะครับ พูดถึงเรื่อง chemisorption พูดถึงกลไกการเกิดปฏิกิริยาเลนนาร์ด นะครับ แรงมีฮินเชลวูดนะครับของไรดิวอีเล่หรือ ริดิวเอลลี่ แล้วแต่จะเรียกนะครับ แล้วก็ precursor นะครับ ก็ลองไปทบทวน ซึ่งรายละเอียดอันนี้ก็จะอยู่ในบทที่ สาม นะครับ คลิปนี้ครูคงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ